เปรียบเทียบกันให้ชัดๆ ทำไมคุณถึงต้องใช้ระบบแนะนำเพื่อนจาก Star Queen โดยเว็บทั่วไปจะจ่ายส่วนแบ่งให้คุณเป็นขั้นบันไดเหมือนแชร์ลูกโซ่ ซึ่งหากคุณเป็นห่วงโซ่ด้านล่าง คุณก็จะได้รับส่วนแบ่งน้อยลงตามลำดับประมาณ 1-3% ส่วนระบบแนะนำเพื่อนของ Star Queen ทุกคนที่เป็นสมาชิกจะได้รับส่วนแบ่งโดยตรง 10% เท่ากันหมด เงื่อนไขการจ่ายและส่วนแบ่ง เว็บทั่วไปนั้น คุณจะต้องทำอย่างน้อย 2 เทิร์นถึงจะถอนออกได้ ซึ่งนั่นหมายถึงการเพิ่มความเสี่ยงต่อเงินของคุณที่จะสูญหายไป ส่วนของ Star Queen นั้นไม่ต้องลงทุนใดๆ และไม่มีความเสี่ยง เงินโบนัสจะถูกตัดรอบในวันสิ้นเดือน และจะเติมเข้าระบบให้สมาชิกทุกวันที่ 5 จุดยืน เว็บทั่วไปต้องทำเทิร์น นั่นหมายถึงคุณเป็นคนเล่น แต่สำหรับ Star Queen ไม่ต้องทำเทิร์น เท่ากับคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ